สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบแปด สิงหา หกสี่ค่ะ ขายหมูค่ะ ติดต่อพ่อค้ามาให้มาซื้อหมูค่ะ มีพ่อค้ามาทั้งเบิดห้าคนค่ะ หมูสามโต ชั่งกงเบิ่งแล้วค่ะ กงสามกงค่ะ หนึ่งร้อยกิโลถ้วนค่ะ แปลกแปลกบ่ค่ะ มาก็มาหลาย จับหมูสามโตหนึ่งมาห้าคน กงก็หนักหนักสามกงร้อยค่ะ สังเกตบ่ค่ะ เวลาอัดคลิปก็หลบกล้องค่ะ เหมือนเหมือนมีพิรุธเหมือนสิอิหยังสักอย่างเนี่ยค่ะ หลบหน้าหลบหลังอยู่บ่ค่อยเข้ากล้องไอ้คนพายกระเป๋าใหญ่ใหญ่น่ะค่ะ หึ สรุปบ่ได้ขายค่ะ กลับคืนคอกคือเก่า หมูโตใหญ่อยู่เดะค่ะ แต่ว่าชั่งแล้วหักกงแล้วตกโตละหกสิบกิโลแหมเป็นไปได้บ่ เพราะตามที่เคยเลี้ยงหมูมาหมูขนาดนี้มันเก้าสิบโลสิฮอดร้อยโลแล้วเดะ ก็ตกลงกันบ่ได้ค่ะ หมูสามโต ตกโตละหกสิบกิโลก็เลยบ่ขายค่ะ ยกเลิกเอาคืนคอกค่ะ มันต้องมีอิหยังผิดปกติสักอย่างค่ะ แต่ก็บ่รู้คือกัน ว่าอิหยัง เป็นอุทาหรณ์ไว้เด้อค่ะ หมูขนาดนี้เราเคยเลี้ยงมาเรารู้แล้วว่าแปดสิบเก้าสิบโลอยู่แล้ว บ่ขาดได้หกสิบโลเป็นไปบ่ได้ค่ะ หมูห้าสิบโลหกสิบโลเนี่ยค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ห้าสิบหกสิบโล คือรุ่นนี้ รุ่นสองเดือนครึ่งหกสิบโลสองเดือนครึ่งค่ะ อันนี้สามเดือนสี่สี่เดือนค่ะ เป็นไปบ่ได้ค่ะ ยังหกสิบโลอยู่ค่ะ สันเข้าตรงนี้เขากะพวกค่ะ ใหญ่ ใหญ่ค่ะ คิดเบิ่งค่ะ ฝ่ามือเราข้างหลัง ดากเขาก็เนื้อหลายค่ะ เป็นไปได้อยู่ติค่ะหกสิบกิโล ฝากไว้ค่ะ เป็นอุทาหรณ์ค่ะกะให้ค่าน้ำค่ายกเขาไปค่ะ ประมาณร้อยหนึ่งค่ายกขึ้นยกลง แต่ว่าบ่ขายค่ะ เพราะว่าบ่พอใจค่ะ โตละหกสิบกิโลว่าซั้นพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นอุทาหรณ์ไว้คือกันเบิ่งไว้เด้อค่ะ ผู้ใดที่สิขายหมู คำนวณหักกงไว้เลย <coughs> ถ้ามันได้บ่ถึงเฮากะหลุด ลายลายหลุด ขนาดนั่นเฮาก็บ่ขายค่ะ มันเป็นสิทธิ์ของเฮาค่ะ ให้ค่าเมียค่ายกขึ้นยกลงเขาแค่นั้น จบ ค่ะ มื้อนี้วันที่สิบเก้าสิงหาหกสี่ค่ะ ขายไปแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ได้อัดคลิปไว้ สรุปแล้วมีหมูตัวหนึ่งค่ะ หนัก เก้าสิบหกกิโล ตัวที่สองแปดสิบแปด ตัวที่สามแปดสิบสี่ค่ะ สรุปแล้วห้าคนที่มาวันที่สิบแปดนั่น มามื้อวานนี่โกงค่ะ โกงชัดๆค่ะ สรุปแล้ว ดีนะที่ไหวตัวทันให้เอาลงก่อน ค่ะ ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เบิ่งไว้เด้อค่ะห้าคนน่ะ พ่อค้า ผู้ที่ถือกระเป๋าใหญ่ๆเนี่ยที่โตดำๆสูงๆค่ะ แล้วก็มีอีกคนนึงที่เป็นแบบ มือมืออ่อนๆแหน่มือคือจั่งมือง่อยๆแหน่ค่ะ สังเกตเอา ค่ะ ฝากไว้เตือนไว้สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูค่ะ ฝากกดติดตามช่องป้าดาชาแนลในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ